ครับ
บ้างค่ะ
ก็ดีใจมาก ตอนนั้นเรามีโอกาสได้ไปเจออึนอูที่ปารีสไง
อ่า
เขาก็เป็นตัวแทนเกาหลีไง
อ่า
แล้วเป็นตัวแทนคนไทย วันนี้เรามาเจอนี่เหมือนเชิญเขามาที่บ้าน
อ่า
อ่านี่ Welcome to Bangkok บอกบอกเขา Welcome to Bangkok แต่เราอาจจะพูดเบาไปหน่อย Welcome to Bangkok
แล้วเขาตอบว่า
เขาบอกฮะ จริงจริงจริง
ได้คุยกันแล้วได้แชร์รูปกันแล้วเนาะ
ได้แชร์โลกก็เรียบร้อย ดีใจได้เจออีกครั้งหนึ่งก็ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มาเจอกันวันนี้ เพราะว่าวันนี้เขาโหเขาตากฝนกันมา แล้วก็มาตั้งแต่เมื่อคืนขอบคุณจริง ๆ
ความพิเศษของงานวันนี้หน่อยสิคะ
ความพิเศษของงานวันนี้คือเป็นการเปิดห้าง flagship เอ่อเป็นการเปิดร้าน flagship ของ Skechers ที่ใหม่ที่ Central World คือความเจ๋งเนี่ยมันคือของก็ครบ แล้วก็มีทุกอย่างจัดเต็ม แล้วที่สำคัญคือเขามีลู่วิ่ง เวลาเราลองรองเท้าอ่ะ เราก็ต้องอยากรู้ว่าเฮ้ยถ้าเราเดินถ้าเราวิ่งอ่ะมันจะเป็นยังไงในรองเท้าแต่ละคู่อ่ะไอ้ที่นี่เขามีลอง ไปวิ่งกันได้ แต่อย่าล้มนะเฮ้ยแต่ไม่หรอกเพราะโปใส่ Skechers อยู่ก็ไม่เคยล้มอีกเลย
อ่า ไปเปล่า
เชิญชวนเราคนไทยอยากมา
อ่ะเชิญ
อ่ะ
เดิน
ชวนใคร
เชิญชวน
มาเดิน
อยากมา
นิดนึง
เดินช็อปช็อป
ครับ ก็มาเดินช็อปที่ Skechers ที่ Central World ก็ได้เป็น flagship แห่งใหม่ รับรองว่าถูกใจแน่นอน
อ่ะล่าสุดไป outing มา
เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นยังไงบ้างคะเป็นแฟนแบบว่า
ทริปนี้เขาเมาว่าคุณสนุกสุด
เออ
จริงไหมคะ
ก็ก็สนุกไม่เท่าไหร่ แต่ดูจากรูปแล้วคือไม่ไม่ได้หุบยิ้มอีกเลย
มันเกิดอะไรขึ้น
พูดถึงคอนเซ็ปต์ตัวเองหน่อยสิแบบว่าเป็นบูโน่เหรอทองไหมหรือยังไงหรือ
เออเออเออ
อูโน่เหลาทองเหรอ ไม่อูอูโน่เหลาทองนี่จริง ๆ แล้วโปไม่ได้คบเป็นเขานะ
อ่า
อันนั้นเป็นธรรมชาติคือผู้ไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว
เออ
เขาบอกว่าเป็นเป็นแบบเป็นเป็นทรง เอ ก็คือโหจริง ๆ อยากอยากเป็นแบบขับโซนิกอะ
อ่า
ขับโซนิกแล้วหมอบเออ
อ่า
จริงๆคิดนานไหม
ก็เลยมาลุคนั้น
มาลุกนั้นมาแอดแอดแอดก็เลยอ่ะเอาชุดมาใส่รอยสักเต็มตัว
นานไหมโปกว่าจะสักกว่าจะทำอะไรอย่างเงี้ย
คือคือไอไอตอนใส่มันไม่นานหรอกนะแต่ว่าไอเราไอเราเข้าห้องน้ำบ่อยไงแล้วทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำอ่ะมันต้องเริ่มถอดถอดมันปลดปลดคอแล้วถอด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 แล้วก็ทุกครั้งเลย
เออทีละชิ้น อืม
แต่ outing
ก็ลำบากในการเข้าแรมเฉย
ลำบากในการเข้าห้องน้ำ
แต่แฟนๆก็โอ้
แต่ outing ครั้งนี้
เห็นแล้วก็โอ้
โอ้ โอ้
แต่โปทำไมมัน outing ครั้งนี้มันทำไมเงียบมากเลยแบบ ไม่ไม่มีอะไรแบบบอกคนอื่นบอกแฟนๆเลยแบบไม่รู้มาก่อนเลยว่า
มันเป็น outing บริษัทไงเราก็ทำความรู้จักกันกับทุกๆคนในค่าย แล้วก็พี่ๆทีมงาน
น้องๆในค่ายก็จัดเต็มกันมากเหมือนกัน
จะเต็มมากทุกคนมีความสุขมาก รู้สึกว่าอันนี้มันเป็นที่ศูนย์รวมของคน unique ที่ทุกคนเออลักษณะทุกคนจะมีลักษณะเฉพาะ แล้วก็มาจอยๆกัน
ถึงอยู่ค่ายนี้ได้ใช่ไหม
เราเราเรารู้สึกว่าเราเราก็ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ เราก็อยู่ถูกที่แหละ
สำหรับเราโปโปว่าใครจัดเต็มที่สุด
ใครจะเต็มสุด นี่ ช่างหน้าของโปเอง นะ
เออ
ถ้าเกิดดูตามคลิปเขาจะไปทุกที่ทั่วโลกนะ
เออเออ
วันนั้นเขาจัดเต็มที่สุด
อืม
เอาเป็นกุมารทองมาเลยถือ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 น้ำแดงด้วยนะ
พระภูมิศาลพระภูมิ
ศาลพระภูมิถือน้ำแดงมาด้วย
เออ
จัดเต็ม
อืม
จัดเต็มทุกคนให้รู้ว่าทั้งทีมงานและนักแสดงเราศีลเสมอกัน
เออปีนี้จัดเต็มแล้วปีหน้าก็ต้องไม่
ปีหน้าต้องไม่แพ้
เออเห็นไหมล่ะเออ
เอ อ
ฝากความหวัง เออ
นั่นแน่
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แอบ <laughs> แอบเปิดเผยตัว
ไม่ใช่
พอไป outing เสร็จแล้วอัปเดตแบบเขาดาวน์แล้วคะคืบหน้าอะไรไหมหรือยังไงบ้าง
เขาดาว
มีอะไรเขามีอะไรอัปเดตอีกไหมคะพอไป outing เสร็จแล้วกลับมาทำงานแล้วยังไงบ้าง
เขา เขาเขาดาวไม่มีอัปเดตอะไรเลยแต่ว่าที่อัปเดต ตอนนี้คือโปได้ร่วมร่วมร่วมทำผลงานชิ้นหนึ่งกับ Skechers อยู่
อ่า
ยังไงคะเปยหน่อย
ก็เป็นการ collab กันระหว่าง Apo กับ Skechers อยากให้ทุกคนติดตามด้วยว่าสิ่งนั้นจะคืออะไรฝากทุกคน support ด้วยนะครับฝาก
อืม
ช่วยช่วยช่วยกันจับจ่ายใช้สอยหน่อย
อ่าอ่าแสดงว่า
เร็วๆนี้เนาะ
เออ
ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลต้องลองดูแล้วก็ช่วงนี้ เอ่อจะเป็นการไปร่วมงานกับ production ต่างประเทศ
อ่าฮะ
หลายๆที่หลายๆเมือง
อืม
ครับ
เกี่ยวกับอะไรอะคะแฟชั่นหรือว่าแบบ
เป็นซีรีส์
อ่า
เป็นแฟชั่นเป็นใดๆ
อ่าเดี๋ยวจะได้
ใช่
ชม
แบรนด์ที่เราคุ้นเคย
เป็นแบรนด์ที่เราคุ้นเคยด้วยแล้วก็ซีรีส์นี่มันคือ production ในตามเมืองต่างๆเมืองใหม่ๆที่เราไม่เคยไปร่วมงานด้วย
อืม
ก็จะเป็นแบบ big production ของฝั่งเมืองนั้นๆ
แสดงว่าเดือนช่วงนี้อาโปก็จะบินบ่อยมาก
อืม
ใช่ใช่นี่เดี๋ยวบินไปของเพียเช่ก่อน
อืม อืม
อ่าที่บอกว่าเป็นพฤติการที่บอกว่า
ใช่
วันไหนคะที่บอก
เกือบเกือบสิ้นเดือนเกือบสิ้นเดือน
อ่ะโอเค
รอติดตามกันนะครับผม
รอติดตามกันโอเค
โอเค โอเค
อินเสิร์ตนิดนึงนะ
โอเคเสร็จแล้วขอซับกัน